ฮือฮาภาพใบหน้าล่าสุดจีซู blackpink หลายคนไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆ ภาพนี้ทำชาวเน็ตอึ้ง ภาพถ่ายโคลสอัพล่าสุดของจีซู blackpink จากงานแฟชั่นวีคถูกแชร์ต่อในทวิตเตอร์มหาศาล ในภาพถ่ายระยะใกล้เหล่านี้ ใบหน้าของเธอดูเหมือนจะไม่มีรูขุมขน หรือตำหนิที่มองเห็นได้ และถึงแม้ว่าภาพถ่ายจะถูกถ่ายจากหลายๆมุม แต่ผิวที่เรียบเนียนของจีซูก็ช่วยเสริมความงามตามธรรมชาติของเธอ ชาวเน็ตหลังจากเห็นภาพนี้ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า ว้าว ทำไมผิวของเธอถึงสวยขนาดนี้ ว้าว นี่ไม่ได้ตัดต่อจริงๆหรอ ใบหน้าของเธอน่าทึ่งมาก ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ แก้มจีซูยกขึ้น เวลาเธอยิ้ม หวานมาก แต่มันไม่มีการตัดต่อจริงๆหรอ ผิวของเธอช่างเหลือเชื่อ เป็นไปได้ยังไง เธอแต่งหน้ามากเกินไปหน่อย แม้ว่าใบหน้าของเธอจะสวยมากก็ตาม เธอสวยขนาดนี้ได้ยังไง อะไรคือความลับของผิวที่ไร้ที่ติของเธอ ฉันชอบคิ้วของจีซู ดูไหล่ของเธอสิ มันสวยมาก ฉันไม่พบรูขุมขนบนใบหน้าของเธอเลย เป็นต้น